มันมีอยู่สองมุมที่เราจะต้องเข้าใจก็คือฐานะของบุคคลผู้รับบุญได้กับฐานะของผู้ที่รับบุญไม่ได้ ผู้ที่รับบุญได้นั้นเราควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ส่วนผู้ที่รับบุญไม่ได้เราจะต้องมีของไปวางไว้ให้เขา ของสละออกจากเราเนี่ยไปวางไว้ให้เขา เขาก็สามารถอาศัยของเหล่านั้นน่ะ ดำรงชีพอยู่ได้ ด้วยสิ่งที่เราเอาไปวางไว้แต่ไม่ใช่การไหว้แบบไปจุดธูปจุดเทียนไหว้นะฐานะที่เปรตจะกินได้ก็ต่อเมื่อของนั้นเป็นของที่ทิ้งแล้วเปรตจะไม่สามารถกินของบริโภคที่มันยังดีๆอยู่ได้เลยพระองค์ตรัสว่าแม้โดยที่สุดแล้วน้ำล้างชาม ในภาชนะที่เราใส่อาหาร เราล้างเสร็จแล้วสาดเททิ้งด้วยใจหวังว่าปีศาจผู้หากินของโสโครกมีอยู่จักได้บริโภคหรือดำรงชีพด้วยเศษอาหารเหล่านั้น นั่นหมายถึงว่าสถานะของผู้ที่เขาไม่ได้รับบุญเนี่ยเขาจะต้องกินของเศษของเหลือที่มนุษย์สาดทิ้งเททิ้งหรือโยนทิ้ง เพราะนั่นคือวิบากกรรมในส่วนหนึ่งที่เขาจะดำรงชีพด้วยวิถีแบบนั้น มนุษย์ผู้สาดน้ำล้างชามเททิ้งด้วยใจหวังว่าปีศาจที่หากินกองสองของโสโครกมีมีอยู่เนี่ยเจตนาที่ตั้งไว้อย่างนั้นน่ะย่อมเกิดเป็นบุญอันเกิดจากการให้ทานด้วย ในจิตของผู้นั้น